เที่ยงพี่น้องว่างยานนิทายหรอกพักแพรวให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่ามันเป็นบรรยากาศยามเที่ยงมันก็เลยอาสิดว่องอาองอามเป็นไดน,น้องพี่น้องเดียวมือหนาทับพี่ใหม่มาหน้าแต่ส,สาวเดียวสิทายบรรยากาศยามสาวให้เบิ่งอีกเทื่อนหนึ่งเด้อพี่น้องตอนนี้ก็เป็นตอนเที่ยงเบิ่งพี่น้องความมันเริ่มสีแรงนะพี่น้องเริ่มเบิดฝนเลยเนาะปลายฝนตน้นหนาวพีทเหนายนี่น้องสาวพี่ใหม่แบบยังเดือนนิเด,นนดเดียว นี่น้องนี่ก็พ่อได้ใส่ได้พี่น้องล่างถวยล่างล่างถวยล่างคล้องอะไรเนาะแต่กี้แห่งเอามาต้มกินเนาะพี่น้องถาถาถาน้งฟ้นเบิดสมัยก่อนบ่สมัยก่อนเนาะพี่น้องเปี้ยงก่อนก็เอามาต้มแล้วก็เอามากรองกินเนาะพี่น้องตอนเพลนเพนออกมาหน้าพี่น้องมือนิมเกี่ยวเขาคู่จอยบอกว่าเกีียวเขาใด้ซองให้มุอเ้าน <cel> ี้พี่ไม่บ่หุว่าเอ้จอยเกีียวเขาก็เลยแบบ บ่ได้ออกมานาพี่น้องแต่ว่าเราเกี่ยวไปแล้วซ้อมให้มือแรกสิลงมัดเขานะดอกอ่ดอกอีหยังนี่เหรอจอยดาวเพลองลืมซื้อพี่น้องดอกดาวเรืองปัดเข่าพี่น้องซุกบ่ล่ะเรืองบ่แล้ว แต่ว่าขันในแจม,มันกะยังเขียวอยู่นิดนึงแต่ว่าเบื้องกลางเบื้องอันนั้นมันกะเลืองเบื่อแล้วพี่น้องมาซานี่เกี่ยวได้ซองให้หนามเนอ่ยองมีได้อยู่กับใจเนี่ยหน้าฝนนี่สิได้ถือเกี่ยวข่าวนี่สิได้ถือหนามมาแต่บ้านอยู่าากับจังเนาะเอาพุ้ยมาตากักหนามน้องไหวเนาะม,มาไหวตุก ไปดีเด้อเพี่อนน้องเราเสารไปอีปีมันโบตักมันแ้มันนังบอกกันมันจันเกี่ยวเขาเดอกปีแนมทางแนมทางครึ่งจะเห็นไหมอีบอปเกี่ยวเกี่ยวไปอีกเกี่ยวไปีเห็นแม่อมาเว้ยีโตอีปีน้ำดังก็คือปะเขาบอกกันดังแข้งเสาร์เนี่ยเขาปรจับบอกอย่างนบอกแม่จะบอกพวกอะไรว่าเกี่ยวเขาเขาว่าดมือซื้อมาได้เกี่ยวเขามันจัน เอจักรหูว่าคอยสมองถัาว่งไปแล้วเกินอาทิตย์หนึ่งด้มาซองห้ามื่ซเอระขมือนี่อยวขดามึงสาวเพิ่งขดเขาอ่ะอั่งเพ้งน้ำอ๋ํมแข้งเด้อพวกอว่าอีปีที่อ้ย่นอยู่ว่าอ๋อมแข้งคอยคอยบหูว่าเกี่ยวเขาคอยเลื่อบอกมาคอยเลืถือผ้าแพ่ให้วกโอถือต่อว่าถือต่อโดยถือผ้าแพร่แหน่โมเแรงลงมาดังโมเด็งสปาเขากับโบนาโบนหน้าสามคนพี่น้องปีนี้สวัสดี ปะห้าอยู่ห้ากิน่าพี่น้องเดียวห้อสิไปสอนอย่าคือว่ามาแต่เข้นตะเกียวเขาห้องจะขึินใบแต่ก็ลงไปสอนแม่มือมือตัวข้าไปมือหนักก็ได้รายเติบเนาะสองบาทได้รายเติบพี่น้องากให้เอือดเห็ดสมประจอมใครปลาเิวเห็ดสมปะจ้องนะวันนี้เออไะเดี๋ยวไปหาเมนูกินกับพี่น้องกินข้าวเพลแล้วหลายๆกินกบปนหน่อยนึงพี่น้องกับตำมะฮุงบ่เลยสิไปหหาาเมนูอืชิาะลา ถอดแมท่ทงเทาืตัวขุะนุหนามบกเขาหอดคนบะเขาอยู่แต่ว่าห้ามคนปจัมันจะเป็นนามไปเบิ่งกันพี่น้องขันหนามบกขั้นเด็ดเด็ดขั้นหนามพนหอดปลาหุ่มสีดายไล่ดปีนี้เขาคือสีมีตายแหลกนํะพี่น้องพอฝนมันเบิดก่อนนะเขาเพรท่านในถอกก็มีเขาห้ากมัน สาซุ่มน้ลายลำก่อนคือจังสีมันกะมันกะโบเป็นยังพี่น้องมันกะพอเกี่ยวสบายดีพี่น้องสวัสดีสวัสดีเอฟซีเด้อพี่น้องข้าพี่น้องออกห้าอยู่ห้ากินอีกแล้วนะพี่น้องยามเทียงมาสามคนเนาะพี่น้องสามคนกะเอือยสามคนเนาะวด มันห่อนจึงสีน้องเห็นน้องบ่มีลมจึงสีปลามันสีมาโคมอยูใ่ในกลางน้ำเนาะฐาน้ำโบราณอันนี้ข้าศนนี่ได้ได้เด็กเด่นเหรอหนำหอนปลาเป็นหนำเย็นปลาตายเด้มันอยู่หนำเย็นกับสีตาห <laughs> นำห่อนปลาเป็นหนำเย็นปลาตายยังไงยินดีต่อวความเห็นบ่าเอ้ามันมันห่อนทุกคนมาเถอะจ้ะไหนบ้ามัน น้ำมันเย็นเหมืนขนุกมาอยู่กลางคนก็เอาคนมาเดียวโอ้โหมันจะห้อมกันอยู่หม่องน้ำเย็นคนก็เลยไปสอนเอามันก็เลยถือเป็นอาหารก็นได้ตายนี่แต่เป็นแบาน้ำหอนตาเป็นติ๊กไปแจักน้ำหอนตาเป็นน้ำเย็นตาตายเอ้าโอ้เขามันอาจสิแปยได้หลายความหมายเนาะบ้านเนาะน้ำสิแปยเป็นอย่างอื่นอีกได้อีกเนาะมันเป็นแบบว่าคำสุภาษิตมีภาษาจีนมาโอ้ อโอแดดอันนี้พี่น้องแดดครับืัอแรงกับซีรงมัดเขาเนาะแต่ว่าตอนนี้เขากับมาหาเมนูเที่ยงก่อนแจะมากินเขาแล้วแหละเราพี่น้องแต่ก็เออมาหาอาหาไปกิน ผูซื้อปลาปลามันแบบปลาหนัวเนาะหนามย,ายังไลยอยู่บ่ปลาก็เลียหนัวไปพี่น้องภารกิจเท่าชื่อหาปลาเมื่อเวลาปลาที่หนัวเห็นแค่นะยังไม่ไหวอาเด้อ ไร,ร,ร,รปลามันหัวเนอะปลาปลามันหัวมันเก็นน้ำผ้ามาสอนจุดก่อนเดียอไเดีะละยุทั้งปุเนอะโจัเรี๋ยวไได้เจอแต่ว่าาลงดึกโคตด้ว Ja. มันจะเะเสือเยมลับปลาเสือมแ้ไปห้าวไปได้เถอเอะเนาะามเสื่อปลาเสือเบิดตาเดียวมงมักพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเป็นทางไปน้องหัวหน้าอีกเนาะ มีป่ะไปยุกน้องนี่กับบาดเดียวคือกันบ่บารเดียวเดียวแค่เข้าไปอีกมันบ่มีบ่ะฮะเข้าไปอีกมันบ่ได้บ่ะบ่ได้บ่ได้น้องนี่มีปลาเสื่อมพี่เนาะปลาเสือมไหนพอร่องไปอย่างน้องเพิ่งบ่ะไปยุกป่เอออู้มีแต่ปลาเสื่อม ไปอีกะเดี๋ยว50ปลาพี่น้องเขาบาลาเลิกกลัวเก่าแล้วพี่น้องขึ้นไปช่องอีกเนาะค่ะมันมีรู้สึกว่ามันมันปลามันบาทันเดี๋ยวโฮมเพราะหนามันยังหลายพี่น้องปลามันอยู่ตับพังหลายเลยมันอยู่แคมพังนี่แต่ปลาสิวตัวใหญ่ๆเนาะถ้าขึ้น10ปลาลายแห่เลยเนาะไ ตอนอุ้ยไปยังบาทหนึ่งอนกะไรนักปีเกิดเด้อว่าดีพี่น้องแต่ยูในบ้านกะเดินทำหนี้กับพวกินน่นะ เนีย่ยวะเดี๋ยว,ยวห้องกูแย่องี่หลงเราะเเดินท่าครับเนี่ยตอนนี้เขากับมาลแล้วเข้าี่หลังมีบ่ตัวดอยสิงกินปลา,า,าเสือ่อมปลาเสื่อมปลาเสื่อมแล้วคง เอา่มใส่ถัวยก็ได้เ้าาเกลือแล้วก็ปิงเนาะเบอสิปเดถ้าสิปิเด้อยากกินปิงปลาไปดีร้อยกัสิปิงปิปลากินก่อนพี่น้องมาต่สอนเดียวเมื่อแรกพูดเอา้าจังสีเลมัดเขาเนาะสิกินน้ำข่อยอยู่ว่าขั้นบกินมาตองเอาลายเด้อเอาแต่ต้ใหญ่ เกืเข้าเกบป้าไหเห็นได้ปไม่ได้ที่กินตคนเดียวกะดังเห็นไ่มจิ้นั่กอุ๊งใส้ไปนต้อมนมือไรนจะขาย่านจะเถอะมือไดนจะขายานเจาเจาเขาูนเดียวก่อนก็ยเบื่งเขาขลาย่านก็เอื้อเขาแน่เด้อต้นช่งก็จะขาย่านนะคะเอาเขามือแรงหรือมืออื่นมืออื่นก็โชบไปอ๋อนี่เจอยเดี่ยมถวก็นั้นมาท่านสุกโคหรือว่าครายมือแรงนันคลมือแรงเางโื้น เอว่าเอว่าไอ้ยเหยีผบพดียวคนบื่นคอยพูดทานเดี่ยวเผาทานเดี่ยวยังเขาผมบอกเผาจูมิจะกดใช่เมฮิดโชยวานนี้ไม่เกี่ยวเขาน้อทอนสบายดีพี่น้องไหมสบายพี่น้องมาถึ่ว้าดห้อมาถึงว้าอันเอะไว้พูดทานไอ้โจยเช้าเขาพูเดียวมื้อนคอยอย่นะ้สองมันเกี่ยวเลยเถอะ ตื่นแต่เด็กๆม,มามจะอยก้นกันิอคอขวดทานก้อนึเอาขอกาวก้าวฟ้าใบมันจุนย๋ยได้กระจูดได้ได้นอสี่นออมื่นไหนวะได้ยซี่ฉบเมมันใหม่จะซ้ำโบจะบ่ได้คลายะนี่สืมม่อคลายชอบได้แถ <c oughs> มมวปรโมูท่านยดไโซสโซื้สมูนนะเนาะโซสมูนเดีจุดกันยังแต่ว่าคอยบไดสซื้อแล้วคอยขอยกระเพราคือกัน อ้าประ้องเอากินหรอกไงแล้บประองบ่ต้องเอากินเป็นอะไรลือกเอาที่ชื่อตัวนี้สิปิ้งพี่นนองคิดยากปิ้งกปลาน่นซุกแล้วบ่าเกอะจอยโอ้ยจะเลือกปลาที่น้อยนะคอยมักแห้งๆนะนะมักแบบว่าเอากรอบ ลูกแล้วพี่น้องทางนี้กำลังขันสมว่ะนะเอาขีบมันออกก่อนนะขันขีออกวันทิมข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 ันน้มทิมได้เถ่อะมัล้วจังละตัวนี้ได้ซะเลยกระิบขันนี้กำลังต้องใส่ขีอยู่นี่ขันสมเพื่อกันวะนี่ โมปลายังเพิ่มปลากรเดิดอ๋อมปลากระเดิดที่แหตอไม่สสัปลาจอบนี่ยัปลาจอบปลากระเดอปยสกเดิด f เห็นเพื่อสิอยากนอย่แกากมาค่นอี้าชถิ่นเลยตัวนี้ัวนี้เื่อทาได้ดอกเมื่อข้ากับแซ่เกลือแต่นะเมื่อขาเองมันเป็นอาหารผื่นหวานแถวบ้านข้ากระจังสีล้วพี่นออกให้ว่าเคยกินกระสีว่าฮันกินปนใดกรสีอันย่งแ ข้าวมาันทรมาได้พี่น้องละตอนนี้ข้าก,ก็ปเพียงซุกแล้วซองหีบเนาะสองหีบกินคนเดียวพี่น้องท่านได้กินข้าวเที่ยงเอ้ยกินข้าวเที่ยงไปนิดนึงตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณไก่สีบายสองอะไแหละพี่น้องก็เลยเอยคิดอยากกินเปลี่ยงปากก็เลยเปี่ยงก่อนที่สิโรกม,ม,มรัดเข่ามือแรง เกี่ยวขาวมือนี่เป็นมือแหลกน้องพี่น้องแต่ว่าปีใหม่บบได้เกี่ยวหรอกตกมังแาวนี่เคยจอยลอกเกี่ยวมืออื่นพูดไดปีใหม่สิด้เกี่ยวมือแหลกเด้พี่น้องปิ่งปลามาเด้อทุกคนถ้ากระสิได้กินปิ่งปลาเสือ่อมมาเด้อพี่น้องกินขาน้าวกันเด้อปลาตัวใหญ่ได้กินเข้าไปกับติดเด็กกินวัดพอ,อทองครับ Hoạt niệm mhm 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 Mình mhm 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 อย่างคล้องแข้งไงคล้องหีบกินคนเ,เดียวมาเลือพี่หน่องกินข้าวต้องกันด้ยวยขลังว่าจะกินข้าวไม่หิบปวดออกอ่ะมันเริ่มแสบเลยได้ปลาหยาบในพี่หน่องนั่น หมานมัน,นะแต่คนมาท่นนี่คน,นมท่านเวิร์ดบ่ตาบมันบเม็ดเหียปูปลาบมันเนะโตมนเปลี่แล้วแต่แต่กัข่ก็หนาโนอยู่ธรรมนะดา,าม,ามันเปลี่นลยนากับบมันเนาะมันสีไขแบบปลาเนืออ่อนเดี๋ยวพี่น้อกอยำยำยำลงแลวบ้าง เดี๋ยวกินข้าวก่อนเลยพี่หังกินข้าวแล้วแรงๆกับที่ล่งมาข่าวนเววนาะพี่เจียใช้องให้เลือกกันไหนพี่หลังลิปหนาสรลบคชิมนก้กไลด์ไปก่อนเด้เดมออออเอมผเอย